สวัสดีค่ะน้องๆ พี่บันมารายงานตัวจ้า วันนี้พี่บันจะพาน้องๆทุกคนมารู้จักกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือที่ชาวมทรกรุงเทพเราเรียกกันว่า สวส.นั่นเอง ที่นี่เรามีอะไรให้บริการน้องๆบ้าง ตามพี่บันมาดูกันเลย สวส.ของเรามีพื้นที่ให้บริการ 2 พื้นที่หลักๆ คือ ที่ตึก 80 พรรษาและตึกครีเอทีฟ สำหรับพื้นที่ 80 พรรษานั้นเริ่มต้นกันที่ชั้น 1 ห้อง Co-working Space พื้นที่ส่วนกลางสำหรับให้น้องๆมาพบปะพูดคุยหรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่นี่ยังมีห้องประชุมกลุ่มย่อยด้วยนะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบๆกันไปเลย ขึ้นมาที่ชั้น 3 กันบ้าง ชั้นนี้จะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะทุกคน ฝั่ง R เรียกกันว่าศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือว่าห้องคอมพิวเตอร์นั่นเอง แต่เราไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์ให้น้องๆใช้งานกันอย่างเดียวนะ สาย entertainment ต้องไม่พลาด พี่ๆสวส.เขามีทีวีจอใหญ่ไว้ให้น้องๆได้ดูหนัง ฟังเพลง ดูซีรีส์ ผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนด้วยจ้า ข้ามมาที่ฝั่ง L ของฝ่ายเทคโนโลยีการศึกษากันบ้างดีกว่า พี่ๆเขาเตรียมห้องสตูดิโอถ่ายภาพและอัดเสียงไว้รอให้บริการน้องๆกันอย่างเต็มที่ หากน้องๆต้องการใช้งานสามารถทำเรื่องผ่านทางคณะของตนเองได้เลย แอบกระซิบว่าที่นี่เขามีบริการแบบครบวงจร แถมอุปกรณ์ของพี่ๆเขาเนี่ยทันสมัยสุดๆไปเลย มาถึงพื้นที่ชั้น 4 และชั้น 5 พื้นที่ห้องสมุดของพวกเรานั่นเอง น้องๆคนไหนที่ต้องการยืมหนังสือเอาไว้ใช้ประกอบการเรียน หรืออยากอ่านหนังสือการ์ตูน หนังสือนิยายก็มีนะ ถ้าหาหนังสือไม่เจอสามารถถามพี่ๆเขาได้เลย พี่ๆสวส.เขาใจดีกันทุกคน และสุดท้ายสำหรับตึกนี้ก็คือชั้น 6 เป็นพื้นที่สำนักงานของพี่ๆสวส.เขาล่ะ รวมถึงพี่ๆทีมงาน IT ก็ standby อยู่ที่นี่กันด้วยนะ หากน้องๆมีปัญหาการใช้งานระบบต่างๆ อีเมลหาย Wi-Fi ใช้งานไม่ได้ ก็มาติดต่อพี่ๆเขากันได้เลย เอาล่ะค่ะทุกคน ย้ายฝั่งมาที่ตึกครีเอทีฟกันบ้าง ซอยเท้าถี่ๆตามพี่บันมาได้เลยจ้า ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น 9 น้องๆจะพบกับ Digital Library and Co-working Space ที่แค่เปิดประตูเข้ามาทุกคนก็จะพูดพร้อมกันว่าวิวสวยสวยแบบเต็ม 10 ไม่หักกันเลยจ้า พื้นที่ห้องสมุดดิจิทัลของพี่ๆสวส.ที่ไม่ว่าจะมาเดี่ยวมาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นแก๊ง พี่ๆเขาก็เปิดพื้นที่ให้น้องๆได้เข้าใช้งานกันอย่างเต็มที่ไปเลย ที่นี่เขามีอีบุ๊กไว้ให้น้องๆได้อ่านกันแบบฟรีๆ และยังมีห้องประชุมกลุ่มย่อยที่พี่บันแอบกระซิบบอกน้องๆเลยนะว่าห้องประชุมนี้เขาเต็มเร็วมาก ถ้าไม่อยากพลาดรีบจับจองกันเข้ามาได้เลย มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะทุกคน และถ้าน้องๆ อยากได้ห้องประชุมที่ใหญ่ขึ้น ลงมาที่ห้องประชุม Auditorium ชั้น 5 โดยห้องนี้จะเป็นห้องประชุมแบบ slope มีระบบภาพและเสียงพร้อมให้บริการ น้องๆ คนไหนสนใจสามารถทำเรื่องผ่านทางคณะเพื่อใช้บริการได้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ได้รู้จักกับสวสของพี่บันกันอย่างครบถ้วนไปแล้ว เปิดเทอมนี้พี่ๆ สวสรอเจอน้องๆ ทุกคนอยู่นะ คิดถึงหนังสือ คิดถึงเทคโนโลยี คิดถึงพื้นที่ Co-working Space อย่าลืมคิดถึงสวสนะคะ แล้วมาเจอกันเยอะๆนะ